I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Mohamed Salah. He's in plenty of space here. In with a header!
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Arnold. Now it's Szoboszlai.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
And here's Mohamed Salah. He's got plenty of space out wide here. A chance with a header!
Hilarious, you think you're on time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
He delivered all right!
You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Well, it's taken a big deflection, but boy, he will want that one.
I want you to hear words, you can say them back. I want
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ หลายคนตามหานักเตะที่เล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา และหลายคนตามหานักเตะที่เล่นได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา โดยที่คุณภาพของเท้าข้างไม่ถนัดไม่ต่างจากเท้าข้างที่ถนัดเลยครับ นักเตะแนะนำคลิปนี้ขอเสนอ Creative Playmaker ที่สามารถเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา และแม้กระทั่งกองกลางก็ยังเล่นได้ครับ ยิ่งไปกว่านั้นเขาคนนี้ถนัดทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา โดยที่ประสิทธิภาพเท้าข้างไม่ถนัดไม่แตกต่างไปจากเท้าข้างที่ถนัดเลยครับ นักเตะแนะนำคลิปนี้เป็นร่าง Standard Player ที่หลายคนยังใช้อยู่ ผมจะพาทุกคนไปที่คลับทีมยุโรป และเลือกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จากนั้นเลือกสโมสรลิเวอร์พูล เอฟ ซี และเลือกปีกขวา RWF ครับ นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาจนถึงปัจจุบันณวันที่ผมทำคลิป นักเตะคนนี้ลงเล่นให้สโมสรลิเวอร์พูล เอฟ ซี ไปแล้ว สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการ ยิงได้ สอง ประตูครับ ขอแนะนำครับ Dominik Szoboszlai หรือ Dominik Szoboszlai แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ในคลิปนี้ขออนุญาตเรียกว่า Szoboszlai ครับ Szoboszlai เป็นนักเตะสัญชาติฮังการีครับ อายุในเกม ยี่สิบสาม ปี แต่อายุจริง ยี่สิบสอง ปีนะครับ เพราะว่าเขาเกิดในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพัน ครับ นับจนถึงวันที่ผมทำคลิปก็ยังไม่ครบ ยี่สิบสาม ปีบริบูรณ์ เป็นนักเตะ ห้า ดาวสัญชาติฮังการี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร ถนัดเท้าขวาครับ สำหรับตำแหน่งที่เล่นได้ เล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาบนล่าง และ ซี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ ก็ยังเล่นได้ค่าพลังไม่ตกครับ Playing Style เป็น Creative Playmaker เป็นมิดฟิลด์ตัวปั้นเกม เวลาจับลงเล่นริมเส้น มักจะหุบเข้ามาคอยปั้นเกมแดนกลางครับ นักเตะสไตล์นี้จะไม่เน้นความเร็ว แต่จะเน้นการครองบอล การปั้นเกม การจ่ายบอล และการจบสกอร์เป็นหลักครับ ในส่วนของการใช้เท้า Szoboszlai ถนัดเท้าขวา การใช้เท้าซ้ายค่อนข้างใช้บ่อย ถ้าใช้แล้วคุณภาพดี สาม เต็ม สี่ ครับ ส่วนฟอร์มการเล่นอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ค่าความฟิตค่อนข้างต่ำครับ ในส่วนของสกิลมีทั้งหมด สิบ สกิลเต็ม max Flip Flap Marseille Turn Long Range Curler สกิลปั่นโค้ง Knuckle Shot สกิลยิงมุด Dribbling Shot สกิลยิงพุ่ง Long Range Shooting สกิลยิงไกล One Touch Pass จ่ายบอลจังหวะเดียว Through Pass จ่ายบอลทะลุช่อง Point Pass การวางบอลยาว และ Captaincy ส่วนสกิลที่แนะนำให้เปิดเพิ่ม Sole Control Double Touch Pinpoint Crossing Fighting Spirit และ Outside Curler ครับ Szoboszlai ร่าง Standard Player มีราคาที่ หนึ่งแสน จี พี ร่างนี้เวลตันอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เมื่ออัพเวลแล้วจะได้ Overall รวมอยู่ที่ เก้าสิบสอง ลงทีมได้ เก้าสิบห้า ครับสำหรับคลิปนี้ผมมีแนวทางการอัพอยู่ สอง แนวทาง ก่อนจะไปถึงแนวทางการอัพ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปใหม่ ยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ Dominik Szoboszlai มีอายุแค่ ยี่สิบสาม ปี เราจึงต้องใช้ training program เยอะหน่อยนะครับสำหรับร่างนี้จะใช้ training program เจ็ดหมื่นสามพัน แต้มในการอัพเลเวลและจะได้ เจ็ดสิบสอง Progression Point กลับมาครับแนวทางแรกแนะนำให้ทุกคนกด Auto Up ไปก่อนครับ เมื่อกด Auto Up เราจะได้ Shooting สี่ Passing สี่ Dribbling สิบสอง Dexterity สิบสอง Lower Body Strength เก้า และ Aerial Strength หนึ่ง แต้มครับ Overall รวมจะได้ เก้าสิบสอง ลงทีมแล้วได้ เก้าสิบห้า ครับ ไปดูค่าพลังด้านในกัน Creative Playmaker ทุกตัวจะเด่นด้านการครองบอลควบคุมบอลครับ และแน่นอนครับ Dominik Szoboszlai มีค่าพลังโดดเด่นด้าน ball control แน่นอน เกมรุก เจ็ดสิบเจ็ด การครองบอลเลี้ยงบอล เก้าสิบสาม แปดสิบแปด เก้าสิบเอ็ด ส่งสั้นส่งยาว แปดสิบเอ็ด แปดสิบ ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางอยู่นะครับสำหรับการจ่ายบอล จบสกอร์ เจ็ดสิบหก พอพึ่งพาได้นิดหน่อยครับ แต่ลูก set piece กับลูกปั่นโค้งค่อนข้างเด่นนะครับ แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด ไปดูที่ความเร็วครับ speed แปดสิบเจ็ด speed ต้น แปดสิบเอ็ด Kicking Power เก้าสิบสาม กระโดดและความแข็งแกร่งค่อนข้างต่ำนะครับ หกสิบสี่ หกสิบหก ส่วน balance แปดสิบ ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ ยังไม่เด่นเท่าไหร่ ความอึด เจ็ดสิบแปด และได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นาทีถ้าหัวไม่ตกครับสำหรับแนวทางนี้จะได้สีฟ้ามาอยู่ สาม อย่างครับ คือ Kicking Power การครองบอลและ ball control ครับ ต่อไปจะเป็นแนวทางที่ผมแนะนำสำหรับแนวทางนี้ Overall รวมอยู่ที่ เก้าสิบสอง และลงทีมได้ เก้าสิบห้า เช่นกันครับ แปด ห้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด แปด Shooting แปด Passing ห้า Dribbling สิบเอ็ด Dexterity สิบเอ็ด และ Lower Body Strength แปด ครับ Overall รวมอยู่ที่ เก้าสิบสอง ลงทีมแล้วได้ เก้าสิบห้า เช่นกันครับสำหรับแนวทางนี้เราจะได้สีฟ้าอยู่ ห้า อย่างด้วยกัน ตามไปดูเลยครับ เกมรุก เจ็ดสิบหก การครองบอลเลี้ยงบอล เก้าสิบสอง แปดสิบเจ็ด เก้าสิบ ส่งสั้นส่งยาว แปดสิบสอง แปดสิบเอ็ด และแนวทางนี้ Finishing เป็นสีเขียวแล้วนะครับ จบสกอร์ที่ แปดสิบ พอพึ่งพาได้แล้วนะครับ และจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือลูก set piece และลูกปั่นโค้งครับ เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด อย่าลืมว่าลูกปั่นโค้งมีผลทั้งการจบสกอร์และการเปิดบอลนะครับ ไปกันต่อที่ความเร็วครับ speed แปดสิบหก speed ต้น แปดสิบ Kicking Power เก้าสิบสอง ถือว่าเท้าหนักใช้ได้เลยครับ ส่วนกระโดดและความแข็งแกร่งเป็นจุดอ่อนของเขาครับ หกสิบ กว่า balance เจ็ดสิบเก้า Stamina เจ็ดสิบเจ็ด เล่นได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นาทีถ้าหัวไม่ตกนะสำหรับแนวทางนี้จะได้สีฟ้ามาอยู่ ห้า หลอดครับ คือ Kicking Power ลูก set piece ลูกปั่นโค้ง ball control และ Tight Possession การครองบอลครับ โชคดีที่ผมมีการ์ดอัพสกิลหลงเหลืออยู่บ้าง จึงเปิดใหม่ให้ Szoboszlai ตามนี้เลยครับ ห้า สกิลเต็ม max จะมีอะไรบ้างไปดูกันครับ สกิลแรก Double Touch สกิลที่สอง Sole Control สกิลเลี้ยงบอล สกิลที่สาม Pinpoint Crossing การ cross บอลจากริมเส้นครับ Outside Curler สกิลปั่นก้อย และ Low Lofted Pass เป็นสกิลจ่ายบอลเรียบในระยะไกลครับ จริงๆ สกิลสุดท้ายอยากได้ Fighting Spirit ครับ แต่ว่าเปิดไม่ได้ก็ตามนี้แล้วกันเนาะสำหรับตำแหน่งที่เล่นได้โดยที่ค่าพลังไม่ตกครับ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล เอ็ม เอฟ แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ซี เอ็ม เอฟ และ เอ เอ็ม เอฟ นะครับ ส่วน Playing Style Creative Playmaker แสดงผลในตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ เอส เอส และปีกซ้ายปีกขวาบนล่างครับ หลังจากที่อัพเวลและใส่สกิลให้ Szoboszlai แล้ว
And the counter is on.
ผมนำ Szoboszlai ไปทดสอบทั้งกับคนและกับ
Can he get away here?
บอทประมาณ สิบ แมตช์ครับ
And it's Tilda.
จุดอ่อนของ Szoboszlai อย่างแรกที่เห็นได้ชัดก็คือความแข็งแกร่งครับ
Clinical.
การเข้าปะทะกับ คู่ต่อสู้ทำให้ Szoboszlai เสียหลักได้
So we have our breakthrough. Shot a goal!
อย่างที่สองก็คือความ อึดครับถ้านำนักเตะไปเลี้ยงบอลเยอะ
By the fact they've allowed him the space.
หรือใช้สกิลบ่อย ก็สามารถทำให้ stamina หมดเร็ว เช่นกัน เพราะว่า
Starting to look very...
stamina แค่ เจ็ดสิบ กว่าเนาะ อย่างที่ สาม คือความเร็วครับ และแน่นอน Creative Playmaker เราไม่เน้นความเร็ว ถ้าหากคุณจะเน้นความเร็วต้องไม่ใช้ Creative Playmaker นะครับสำหรับจุดเด่นที่เห็นได้ชัด
Szoboszlai
อย่างแรกก็คือสกิลที่ใส่
takes on his marker.
เข้าไปเห็นผลชัดเจน
Nice try, but he wasn't.
ครับอย่างเช่น
It's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Pinpoint Crossing Outside Curler หรือไม่ก็ Double Touch อย่างที่ สอง ค่าพลังปั่นโค้ง เก้าสิบ กว่าของเขาทำงานได้ดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการ cross บอล
Szoboszlai.
โค้งๆจากริมเส้นหรือการจบสกอร์ด้วยการปั่นโค้ง support โดยสกิล Long Range Curler ปั่นโค้งได้ดีมากครับทั้งหมดที่บอกมาก็ไม่ได้
This is a terrific Mbappe, he's tried one! Oh, Thiago,
หมายความว่านักเตะคนนี้จะเข้ากับทุกสไตล์การเล่นของทุกคนนะครับ
out to the left it goes. Gala.
นั่นขึ้นอยู่กับว่าคนที่นำ Szoboszlai ไปใช้จะเรียกศักยภาพของนักเตะ
Oh, he's trying to skip past his
ออกมาใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองครับ
Alexander-Arnold.
ท้ายที่สุดนี้ไม่ว่านักเตะจะมีค่าพลังสูงแค่ไหน
Now it's Szoboszlai.
แต่ถ้าหากคนเล่นไม่ฝึกฝีมือให้เก่งพอ
Szoboszlai!
มันก็ไม่ต่างจากการนำนักเตะค่าพลังแบบธรรมดาธรรมดาไปใช้นั่นแหละครับ
Alexander-Arnold. Now it's Szoboszlai.
สุดท้ายท้ายสุดใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Mohamed Salah. He's in plenty of space here. In with a header!
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Arnold. Now it's Szoboszlai.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
And here's Mohamed Salah. He's got plenty of space out wide here. Chance with a header!
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
He's delivered all right!
You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Well, it's taken a big deflection, but boy, he will want that one.
I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Cleared without hesitation. And now a sudden chance to counter.
I never got anyone's help.
He's left his man.
Do it all myself.
Look at the space here.
Szoboszlai. Decent hit! Sticks it away! All goals are welcome, but when they come at a time like that, they're priceless.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
No space, no problem.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams.